ถามว่าวีนผู้ชายไหมเหวี่ยงผู้ชายไหมมันก็มีบ้างแต่ว่าผู้ชายก็มาตามง้อเรา โอ้ยฉันจะไปจกตาอะไร คนแบบฉันไม่มีการจกตาค่ะ ชีวิตคู่นั้นลูกทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศ LGBT กับแบบเรานะคะลิ้นกับฟันมันต้องมีกระแทกกันบ้าง
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นถามว่าวีนผู้ชายไหมเหวี่ยงผู้ชายไหม มันก็มีบ้าง แต่ว่านะคะผู้ชายก็มาตามง้อเรานะ ผู้ชายก็มาตามง้อเราแล้วก็เรา ความที่ว่าเราแพ้ความดีของเขาตั้งแต่ที่ว่าเขาพาเรามาจากบ้านแล้วก็พาเราไปทำงานก็คือ อ่อน
เออใจอ่อน
ใจอ่อน ใจอ่อนบอกตรงๆเลยว่าใจอ่อนแล้วก็วันนี้ยิ่งวันนี้เขามามอบดอกไม้เราใน การเปิดตัวหนังของเรายิ่งใจอ่อนยิ่งเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้น
แม่ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยวันนี้
ไม่รู้ตัวมาก่อนใช่
เขาบินมาจากเมืองทิพย์เลยเหรอแม่
เขามาจากที่ของเขาเลยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะติดต่อเรามาอีกไหมหรือว่าจะเทเรายังไงเราก็ไม่รู้แต่
อ๋อ คือไม่รู้ว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงด้วย
ใช่ เราก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ที่รู้แน่ๆก็คือการที่เขามาหาเราแบบนี้ก็คือเขาต้องรักเราและมีใจเรากับมีใจให้กับเราแน่นอน
อะไรแม่คิดว่า
ความสวยเกี่ยวไหมแต่ฉันว่าไม่เกี่ยวนะเพราะฉันก็เป็นตัวฉันอยู่แบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคุณงามความดีต่างหากที่มันเกี่ยวนะคะคุณงามความดี
อ่า อ่ะแม่ ถามถึงปัญหาแล้วก็หลังจากที่แต่งงานไปมันง้องอนกันเรื่องอะไรบ้าง27วันนั้น
ก็คือ27วันนั้นมันฮ้องงอนกันเรื่องอะไรบ้างก็คือเกี่ยวกับเรื่องเราทำงานไง
อ่า
บางครั้งไม่มีเวลาให้กับเขาอันนี้ก็มีส่วนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการใช้ชีวิตคู่กัน เดี๋ยวฉันจะแต่งแบบนั้นเดี๋ยวฉันจะแต่งตัวแบบนี้มันก็ต้องมีปัญหาเพราะว่าเรา
แต่ว่าเขาหึงห่วงเราเรื่องการแต่งตัวโป๊เซ็กซี่เป็นดาวยั่วเนาะเราแม่
ก็
สายยั่ว
มันเทศวัยรุ่นเนาะ เพราะฉะนั้นนะมันก็มีส่วนแต่ว่าลึกๆข้างในก็คือความที่เรามาอยู่กับเขาแล้วต้องปรับนิสัยให้เข้ากับเขาบางสิ่งบางอย่างเราก็ยังปรับไม่ได้แต่พยายามที่จะปรับจูนเข้าหากันค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นทะเลาะกันบ้างไหมก่อนหน้านั้นก่อนแต่งทะเลาะกันบ้างไหม
ก่อนท่านั้น ก็มีบ้างแต่ไม่ถึงกับขั้นที่ว่าจะเลิกรากันแต่ตอนนี้ในเมื่อหลายสิ่งหลายอย่างเขาพูดมาแบบกระแทกใจดำเรามาเราก็นอย
คน
แม่ตอนนั้นเราพูดกับเขายังไงที่เราแบบว่าสะบั้นใส่เขาหรือว่าแบบเชิดใส่อะแม่
เราก็ไม่ได้ถึงเราก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นเราก็พูดว่าถ้ามาพูดกับเราแรงๆเราเป็นคนที่ว่าไม่ชอบอยู่แล้วคำแรงๆเพราะฉะนั้นการพูดจาน่ะถึงเราจะไม่สวยแต่ว่าเรานะความอยู่ด้วยกันแล้วตกลงปรงใจด้วยกันแล้วก็คือคำพูดสำคัญจะฆ่าคนก็อยู่ที่คำพูดนี่แหละเพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้กระทบกระเทือนใจก็อย่าพูด
แม่ที่เขาว่าเราแรงๆคือเรื่องการแต่งตัวของเรา
ก็คือเรื่องการแต่งตัวแล้วการที่ว่าเราอ่ะต้องคุยกับ FC นะ
อ่า
ต้องคุยกับ FC ก็คือมี FC ทักมาอะไรแบบนี้เขาก็จะมัน
ก็หึงเราแหละ
หึงหวงมากเกินไปว่าคุยอะไรนักหนาคุยกับผู้ชาย คิดเป็นอื่นหรือไม่อะไรแบบนี้ไง หลังจากนี้ไปเราก็ต้องปรับความเข้าใจกับเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะเราอ่ะเป็นคนของสังคมเพราะฉะนั้นนะการที่ว่าเราจะพูดจะจาการจะวางตัวการจะคุยกับใครต้องเปิดกว้างค่ะ
อ่ะแล้วแม่พูดในไลฟ์สดไปแล้วว่าจะหาเด็กวัยรุ่นใหม่อย่างนี้ทำไงอ่ะเขาน้อยใจไหม้อ่ะ
โอ ยเอาอะไรมาหาล่ะลูกในเมื่อเขามาง้อขนาดนี้เอาอะไรมาหา
แล้วกลับไปอยู่กับเขาเลย
เจ้า
ใช่แล้วก็การแต่งงานมันไม่ใช่เป็นคอนเทนต์เลยแล้วก็มันไม่ได้เป็นอะไรที่ว่าเกิดขึ้นมาง่ายๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาอย่างที่บอกว่าคือหลังจากนี้ต้องจับเข่าคุยกันความเจ็บความเจ็บความฉ่ำมันต้องไม่เกิดขึ้นที่เมืองทิพย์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 
อ่ะแม่หลายคนบอกแม่จกตายังไงคะ
เออ
โอ้ยฉันจะไปจกตาอะไร
เออ
คนแบบฉันไม่มีการจกตาค่ะเพราะว่าอยู่ในสายบุญมาตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรที่มันเป็นแก่นแท้อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆอ่ะฉันก็พยายามบอกเยาวรุ่นบอก FC ฉันตลอดว่าพยายามนะลูกชีวิตคู่มันไม่ได้เกิดมาง่ายๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้ชายที่ตัดสินใจมาแต่งงานกับ ประเภทแบบเราเนี่ยมันน้อยมากหรือไม่มีเลยเพราะฉะนั้นอย่านะคะอย่าตัดสินใจหรือด่วนตัดสินใจอะไรที่มันไม่ดี